Gold spot ยังผันผวนยันสัปดาห์สุดท้ายของปียังถูกเทหลังทำ all time high แต่ยังยืนเหนือ 4,500 ดอลลาร์ได้ ส่วนทองไทยบวกเพิ่มหลังเงินบาทอ่อนค่าระยะสั้น สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีแล้วนะครับ ราคาทองคำก็ยังคงทรงตัวในระดับสูงได้นะครับ ราคาทองคำไทยเช้านี้เปิดตัวบวกขึ้นมาเล็กน้อย หลังเงินบาทอ่อนค่าเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทย ที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
เราเริ่มจากราคาทองคำไทยครับ เปิดสัปดาห์สุดท้ายของปียังเคลื่อนไหวแดนบวกนะครับ เพียงแค่ 1 ชั่วโมงครึ่งหลังเปิดตลาดสมาคมค้าทองคำประกาศราคาขึ้นมาแล้วรวม 150 บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ในเวลา 10.45 น.อยู่ที่ 66,650 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 66,550 บาทขณะนี้ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ 67,450 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 65,218 บาท 32 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 31.21 บาทต่อดอลลาร์ทางนี้เงินบาทเปิดตลาดเช้านี้ก็อ่อนค่านะครับแถว 31.12 บาทต่อดอลลาร์จากสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ที่ 31.04 บาทต่อดอลลาร์ส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศได้แรงหนุนเพิ่มเติมจากเงินบาทที่อ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับทาง Shining Gold Bullion มองว่ายังไม่พบสัญญาณความเสี่ยงของการกลับตัวระยะสั้นนะครับการเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรรายวันยังมีพื้นที่ในการทำกำไรแต่ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกันนะครับคนที่มีทองคำแล้วก็ยังสามารถ run profit ต่อได้เพื่อล็อกกำไรเป้าหมายที่สูงขึ้นนะครับแต่ก็ควรระมัดระวังแรงขายทองกำไรเช่นเดียวกันหากไม่สามารถยืนเหนือแนวต้าน 66,750 แล้วก็ 67,450 บาทได้ขณะนี้แนวรับให้ไว้ที่ 66,450 65,800 แล้วก็ 64,900 บาทไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นแรงถึง 195 ดอลลาร์นะครับทำ all time high ที่ 4,550 ดอลลาร์ก่อนจะย่อตัวไปปิดตลาดที่ 4,533 ดอลลาร์ก่อนเช้านี้มีแรงขายทำกำไรเปิดตลาดลงทดสอบ 4,470 ดอลลาร์และพยายาม rebound กลับมาทรงตัวเหนือ 4,500 ดอลลาร์ท่ามกลางสภาพคล่องการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบางในช่วงปลายปีก็มีโอกาสทำให้ราคาผันผวนขึ้นได้นะครับปัจจัยหนุนทองคำหลักๆยังคงมาจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับหลังสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลาจากกรณีการยึดเรือบรรทุกน้ำมันส่งผลให้ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์เพิ่มสูงขึ้นนะครับนอกจากนั้นการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียยูเครนก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับเมื่อประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่ายูเครนไม่แสดงความรีบร้อนในการบรรลุสันติภาพและหากยูเครนไม่ต้องการแก้ไขความขัดแย้งด้วยสันติวิธีรัสเซียจะบรรลุเป้าหมายทั้งหมดด้วยกำลังนะครับซึ่งความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสันติภาพยูเครนและก็ปัจจัยทั้งหมดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์ยังคงเป็นปัจจัยหลักที่หนุนราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับเราดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางเล่งหงคอมมิตี้มองว่าราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำจุดสูงสุดตลอดกาลใหม่อีกครั้งหนึ่งล่าสุดขึ้นมาแถว 4,550 ดอลลาร์ได้นะครับสัปดาห์นี้แต่เป็นการปิดแท่งเทียนรอบปีต้องระมัดระวังความผันผวนที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพคล่องที่น้อยของตลาดในช่วงวันหยุดยาวนะครับทั้งนี้ทางเล่งหงให้โซนแนวรับสำคัญที่ 4,450 ถึง 4,340 ดอลลาร์อีกจุดนึงคือ 4,380 ถึง 4,350 ดอลลาร์ให้พิจารณาเข้าซื้อในโซนดังกล่าวเพื่อ follow ในภาพใหญ่นะครับขณะที่โซนแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 4,590 ถึง 4,600 ดอลลาร์อีกจุดนึงก็คือ 4,640 ถึง 4,650 ดอลลาร์สัปดาห์นี้ยังคงลุ้นทำ all time high ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่ MTS Gold มองในเชิงที่เห็นว่าราคา gold spot ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแม้การซื้อขายในช่วงปลายปีจะมีสภาพคล่องที่เบาบางอาจทำให้เกิดความผันผวนที่รุนแรงเป็นระยะระยะได้นะครับอย่างไรก็ดีการที่ราคายังคงสามารถทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องได้สะท้อนโมเมนตัมเชิงบวกและยืนยันแนวโน้มขาขึ้นที่ยังแข็งแกร่งนะครับแต่ต้องระวังแรงเทขายทำกำไรระยะสั้นจากการปรับตัวขึ้นแรงในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับทางนี้ทาง MTS Gold แนะทยอยเข้าซื้อสะสมเมื่อราคาอ่อนตัวนะครับโดยให้แนวรับที่ 4,480 ถึง 4,450 ดอลลาร์และก็แนวต้านที่ 4,550 ถึง 4,570 ดอลลาร์ส่วนทองไทยมีแนวรับที่ 66,000 บาท และก็แนวต้านที่ 67,000 บาทนะครับการ YLG มองว่าเมื่อสู่ราคา gold spot ยืนเหนือ 4,448 ถึง 4,430 ดอลลาร์ได้ส่งผลให้ราคาดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณ 4,545 ถึง 4,577 ดอลลาร์อย่างไรก็ดีก็เกิดแรงเทขายทองใบสลับออกมานะครับเนื่องจากราคาเกิด bearish divergence ทั้งใน time frame 1 แล้วก็ 4 ชั่วโมงอย่างต่อเนื่องวันนี้ประเมินว่าหากการดีดตัวของราคาไม่สามารถทำ higher high เหนือ 4,549 ดอลลาร์ได้อาจสร้างมุมมองว่าชุดการปรับขึ้นรอบล่าสุดในจบแล้วนะครับโดยให้โซนแนวรับสำคัญที่ 4,470 ถึง 4,448 ดอลลาร์ผู้การทุนทาง YLG แนะนำว่าให้ขายทำกำไรนะครับหากราคาไม่ผ่าน 4,524 ถึง 4,549 ดอลลาร์หากผ่าน 4,549 ดอลลาร์ไปได้ให้ชะลอการขายและขยับ trailing stop มาที่ 4,470 ดอลลาร์เพื่อล็อกกำไรนะครับรอเสี่ยงซื้ออีกครั้งถ้าราคาไม่หลุด 4,470 ถึง 4,448 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด 4,448 ดอลลาร์เพื่อรอดูทิศทางการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งปิดท้ายที่ GCAP Gold มองว่าราคา gold spot อ่อนตัวลงหลังทำ all time high นะครับจากแรงเทขายทำกำไรแต่ยังไม่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มหลักนะครับเนื่องจากแรงหนุนเชิงโครงสร้างยังคงแข็งแกร่งตลาดยังอยู่ในโหมดหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะครับและการย่อตัวเป็นแนวโน้มการสะสมมากกว่าการกลับทิศทางลงทั้งนี้ทาง GCAP Gold แนะเราซื้อที่ 4,476 ดอลลาร์มีรับที่ 4,476 4,466 แล้วก็ 4,455 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด 4,450 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 4,534 4,543 แล้วก็ 4,552 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลชุดแรกนะครับที่โกเราหยิบมาฝากกันในช่วงแรกของวันมาดูกันว่าในช่วง 2 วันสุดท้ายทำการของปีนี้ราคา gold spot มีโอกาสไปได้อย่างไรบ้างและเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ